รายการต่อไปนี้เป็นรายการธรรมะของ พีเจ เสน่ห์ธรรม สามารถชมได้ทุกเพศทุกวัย
สืบเนื่องจากโอกาสดีๆ เช่นวันเกิด วันครบรอบ หรือโอกาสต่างๆ ที่เราอยากจะให้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเรา คนในครอบครัว คนที่เรารักและนับถือในฐานะลูกหลานชาวพุทธ ขอเชิญร่วมบุญออนไลน์ เพื่อสร้างโบสถ์วัดเกาะนางโดย ตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช โบสถ์สร้างทุกวัน ร่วมบุญได้ทุกวัน สิบเก้า บาทก็โอนได้ โอนเข้าบัญชีวัดโดยตรง บัญชีธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีวัดเกาะนางโดย หมายเลขบัญชี สาม สาม ห้า ศูนย์ หก สอง สี่ สาม สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า ศูนย์ หก สอง สี่ สาม สอง ศูนย์ ย้ำ สาม สาม ห้า ศูนย์ หก สอง สี่ สาม สอง ศูนย์ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระนุสรณ์วัชิระวังโสเจ้าอาวาสโทร ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง โบสถ์คือหัวใจของวัด สามัคคีร่วมพลังบุญคนละน้อย ก็สามารถสร้างโบสถ์หรือบ้านของพระพุทธเจ้าได้ ความสุขเกิดขึ้นได้ในชาตินี้ ด้วยปัจจัยบุญเพียงเล็กน้อย หรือตามกำลังศรัทธา เพื่อสร้างโบสถ์วัดเกาะนางโดยร่วมกัน